สวัสดีครับพบกับช่องอินทรีหัวกรวย Ep2 กันนะครับ เราจะไปยามเบ็ดปลากระทิงกันตอนเช้านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเมื่อคืนฝนตกนะครับ อากาศก็ดีหน่อยครับ ตกแรงมาพักหนึ่งครับช่วงนี้พายุเข้าครับ
เก่งมาก นะ เก่งมากนะ ว่า จากปลาว่านหวานแบบนั้น เมื่อวานเนี่ยไปเอาแต่ปลาสลิดมา ได้ไหน เที่ยวไหน
ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ครับถือแกลลอนครับ ถือแกลลอนลงน้ำแล้ว ก็เป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านนะครับ แต่ละปีแต่ละปีก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับที่ว่าจะเป็น ฤดูกาลน้ำแดงนะครับ น้ำขึ้นมาด้วยครับไม่รู้ว่าคันเบ็ดจะจมน้ำไปหรือเปล่าเพราะว่าผมปักไปโผล่ไม้โผล่มานิดเดียวเอง โอ้โหมีโอ้โหหวานปลาขาวครับแหม แน่นอนครับแน่นอน โอ้โหพี่เขาได้ปลาขาวเต็มเลยครับเต็มเหเต็มเห ได้ไหมนี่คันแรก ไม่ติดนะครับคันแรกไม่ติด คำหาเบ็ดนะครับ <laughs> หาเบ็ดไม่เจอ น้ำมันแรงครับน้ำแรงน้ำแรง ไม่เจอครับคันนี้ไม่เจอครับ ปลาน่าจะดึงไปแล้วครับ เข้ามาข้างในแล้วครับ ตอนนี้พี่ปะ กำลังดูให้ของผมอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเตลิดมาแล้วผมมองไม่เห็นพี่พี่ปะเรียกว่ามีตรงนี้คันหนึ่ง พี่ปะว่าติดปลาอยู่ครับ โอ้โหติดปลาไหลครับ โอ้โหเกี่ยวด้านข้างครับแม่ฝีมือจริงครับ ผมตกปลาไงนี่ <laughs> โอ้โห นี่ผมเพิ่งจะได้สองตัวครับ แล้วก็ปลาน้อยตัวหนึ่ง หลุดไหมเนี่ยพี่ปุ๊ หลุดไหมนี่
มันเข้าตัวมันมัน
เนี่ยมันมันจะหลุด ของพี่ปุ๊ครับ เวลาได้ปลาเราก็จะพันไว้อย่างนี้นะครับ ไปต่อครับน้ำมันเชี่ยวมากครับ นี่คันหนึ่ง ของผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย น้ำมันแรงมากว่าติดตัวหนึ่งครับ ได้แล้วครับ อ้าวตาย ตายแล้ว น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ช่วงหัวค่ำแน่ๆเลย ปุ๊นู่นพี่ปุ๊ได้อีกแล้วครับ ใหญ่ไหมพี่ โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ พี่ปุ๊ใส่กี่คันตรงนั้นนะ ใส่ไว้กี่คัน พี่ปุ๊ได้ตัวตัวใหญ่ด้วยครับนู่นครับพี่ปุ๊เราได้ครับ แหมมืออาชีพจริงๆครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ หาไม่เจอใช่ไหม <laughs> ผมยังหาไม่เจอเลยพี่เบ็ด นี่ ของพี่ปุ๊เราครับ บ่หมี ไม่มี ไม่ได้ครับไม่ได้โอ้โหดูเป็นพวงเลย พี่โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย นี่ของพี่ปุ๊เรานะครับ โอ้หมาจริงๆครับ ไปกันนะครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วย โอ้โหดูครับ ดูดูครับพี่ๆใหญ่จริงครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ น่าจะมีสามขีดสี่ขีดบ้างเหรอครับตัวนี้
แล้วไม่ต้องกันดู
ติดไหม ดูแล้วพี่ไม่ติด นู่นต้องลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อเราจะลอยไปนะครับ จะลอยตามน้ำนะครับไปอย่างนี้นะครับ น้ำไหลแรงมากครับ ตรงนี้ยืนได้ครับ <laughs> เราต้องปีนข้ามไปเหมือนเดิมครับ น้ำทุลักทุเลมากครับ โอ้ปลาไหลปลาไหล ค่อยๆลงครับ น้ำไหลไหลแรงนะครับ ยืนแทบจะไม่อยู่ครับ
มันติดปลาเขารุด
โดนปลาไหมพี่
มันติดปลาเขาแล้วมันรุดมันพัน
อ๋อ ลอยตามน้ำอย่างเดียวครับไม่เหลือมือจับกิ่งไม้แล้วครับ ใกล้จะสุดแล้วครับ เดี๋ยวไปนับคันดูครับว่า จะครบไหมห้าสิบคัน ผมได้เท่านี้อยู่เลยครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ แต่ยังกู้ไม่ครบครับเดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> ว่าเราจะได้เยอะไหมตอนนี้ให้พี่ปุ๊กู้ให้ดูครับแป๊บหนึ่ง เอาโดนครับโอ้ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ ตรงนี้พี่ปุ๊ดักให้ผมนะครับเมื่อวาน กับคุณแก๊ปเดี๋ยวเราไปดูรากไม้กันนะครับ พี่ปุ๊จะมากู้อีกฝั่งนี้อีกนะครับ ใต้ต้นฟอฟอฟอ
แล้ววันนี้ไป ไม่งั้นมันถือยาก
อีกนิดเดียวพี่ ฮึบโอ้โห สุดยอดเลย น้ำพัดอีก มาลุ้นครับเราจะเจอตัวกันไหม กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เป็นมุมธรรมชาติครับ โดนตัวไหมนี่พี่
ไม่มีตัว ตามสายเบ็ดนี่ตัวดีเลย
เอาวางเลยครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะว่ากระแสน้ำมันไหลแรงครับ ผมก็หาที่ยึดไว้อยู่อีกนิดเดียวผมก็จะลอยแล้วครับ ตอนนี้ผมยึดกระลากไม้ไว้อยู่ครับ ดูมุมธรรมชาติเอานะครับกล้อง <laughs> กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ สั่นเยอะเลยนะครับไม่สั่นหน่อยละ
ยัดเข้าไปลากไม่กันนะปิดตัวบิดไม่กี่คน โดนด้วย
ฝาก ฝากช่องของน้องด้วยนะครับอินทรีหัวกรวยนะครับ หัวกรวยนะครับ <laughs> โดนตัวไหมพี่
โดน
เอาโดนตัวครับผม
อืม
โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ แม่ ดิ้นพัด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 เลยครับ พันครับพัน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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่ง โอ้โหกำลังทะเลาะกับย่าอยู่แป๊บนึงเด้อ ไม่ออกอ่ะพี่
ต้องพันให้ติดขันหนึ่งก่อน พันให้ สายมันชนขัน
ดินครับดินครับมีดินครับ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับพี่ๆ นี่เราจะลอยตามน้ำนะครับลอยตามน้ำ ลอยไปเรื่อยๆช้าๆเนิบๆครับโอ้โหจะหลับแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศ กอไผ่ สองฟากฝั่งนะครับ บรรยากาศดีครับลมลื่นหน้าผูกเปนอนครับ แต่ถ้าหน้าน้ำอย่ามาผูกเปนอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้ำพัดเอาไปกินนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนู้นครับที่เดิมครับที่เดิมที่เราเคยขึ้นกัน เมื่อวานเราขึ้นตรงนู้นครับครับนี่ ขึ้นมาจากตรงนู้นครับ นี่ครับผลงาน เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูข้างบนชัดๆ นับตัวนะครับว่าได้กี่ตัวแล้วคันจะครบไหมห้าสิบคัน ลื่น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 
ป้าก็ไปเลยครับ
อันนี้ของลุงนะครับเนี่ย
จ้า
อันนี้ของลุง ตัวใหญ่ครับ
ฟองปะ พีไม่ใหญ่เหนื่อยเลยเด่นนะพี
โอ้โห ดูครับผลงานแตกต่างกันลิบลับ เซียนกับเซียนครับโอ้โหผลงาน โอ้ตัวใหญ่ครับอันนี้ของพี่ปุ๊นะครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับ ผมได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง ไล่ๆกันเลยครับสามตัวนี่ นี่จะเล็กกว่าเขาครับปลาไหลหนึ่งตัวครับ ของผมได้กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกตัวนะครับ ปลากระทิงหกปลาไหลหนึ่ง ปลาพลทหารใช่ไหมพี่ ปลาพลทหารหนึ่ง แต่ผมเรียกปลาปลาปลากล้วยปลากล้วยครับปลากล้วยปลดออกจากเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเอาไปขายนะครับ ส่วนตัวที่ซีดนี้ไม่ขายให้ลูกค้านะครับก็จะเอาไปตากนะครับ ตากไว้กินนะครับ ขายแต่ตัวอย่างงี้ตัวงามๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ